สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วทุกคนนะทั้งข้าวเจ้าหอมมะลิค่ะปทุมธานีเหนียวยาวเหนียวคละเนาะแล้วก็ข้าวเจ้าสดด้วยเดี๋ยวมาดูกันค่ะราคาส่งท้ายสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะคือวันที่สามสิบพฤศจิกายนนั่นเองนะคะราคาข้าววันนี้เลยค่ะทุกคนมามีสังเกตเห็นนะ สองสาม วันนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอ่านะคะทุกคนเนาะชาวนาคนนี้ก็นะรู้สึกแบบน่าชื่นใจและนะคะโดยเฉพาะข้าวสดค่ะหอมมะลิสดเห็นราคาปรับเพิ่มขึ้นเนาะหลายจังหวัดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนค่ะและก็นะเป็นกำลังใจให้หลายคนนะคะมีท่านหนึ่งนะมาคอมเมนต์บอกว่าซื้อข้าวกินตอนนี้กิโลละสิบสองบาทแล้วนะทุกคนค่ะยุคข้าวยากหมากแพงมาจริงๆค่ะอ่ะมาดูรายการแรกกันเลยค่ะทุกคนค่ะจะได้ไม่เสียเวลานะคะเริ่มกันที่ข้าวหอมมะลิสดค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นข้าวสดค่ะจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทข้าวสดจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะคะเหมาชื้นค่ะทุกคนจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทความชื้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทข้าวสดค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะความชื้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายการต่อมานะคะทุกคนค่ะเป็นข้าวเปลือกเจ้านะเป็นราคาคงที่ค่ะราคาเดียวกับที่มามีได้นำเสนอไปเมื่อวานนะทุกคนค่ะวันนี้เลยขออนุญาตนำเสนอเฉพาะภาพนะคะเนาะทุกคนดูภาพตามนี้ได้เลยนะคะชัดเจนไหมคะทุกคนค่ะอ่าชัดเจนดีไหมนะตามภาพนี้เลยค่ะนะตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ยันสระแก้วเลยเนาะทุกคน อ่ะดูรายการต่อมาค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะมาดูค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทปรับลดลงมาจากเมื่อวานนะ หนึ่งพัน บาทค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงมานะคะหนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ ทุกคนค่ะ ราคานี้เป็นราคาเดียวกับเมื่อวานที่มามีได้นำเสนอไปนะ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเฉพาะรูปภาพนะ ทุกคนดูตามภาพนี้ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ลพบุรียันนนครนายกเลยเนาะ ทุกคนค่ะ ภาพชัดเจนดีไหมนะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวานนะคะ สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะทุกคน รายการต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครพนม เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดน่าน เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ เก้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และสุดท้ายจังหวัดเชียงรายค่ะ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท ปรับลดลงมานะจากเมื่อวาน สองร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มามีนำเสนอทั้งราคาที่เป็นข้าวสดนะคะ และก็ข้าวเปลือกความชื้นนะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มามีต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆนี้จากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ และกรมการค้าภายในค่ะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันนี้เลยค่ะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะ นำเสนอไปนะเป็นราคานี้ แต่ว่าในพื้นที่ทุกคนเป็นราคาเช่นไรร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมนะทุกคนค่ะ บอกต่อและกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย